สวัสดีครับพี่น้องนะครับขอต้อนรับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับกราบสวัสดีงามๆทุกๆท่านนะครับที่ให้การรับชม เมื่อนี้ช่องงัวแดงนะครับนำพาพี่น้องมาอยู่ที่นิวซีแลนด์นะครับประเทศนิวซีแลนด์ เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เลี้ยงงัวนุ่มนะครับสำหรับ รีดนมเพื่อการบริโภคนะครับ บ่แม่นผมเว้าเรียนนะครับงัวที่ท่านเห็นอยู่นะครับมาจากมหาลัยอุบลราชธานีนะครับเป็นงัวเพื่อการศึกษาของ มหาลัยสำหรับนักศึกษา เรียนวิชาเกี่ยวกับปศุสัตว์นะครับ ขออนุญาตเปิดราคางัวนะครับเพิ่นส่งมาทางไลน์เด้อนะครับจากเขมราฐนะครับโต้งบ้านบุ่งขี้เหล็กนะครับ งัวแม่สาวสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเปิด สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ พี่น้องสนใจนะครับก็โทรไปสอบถามได้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทผสมแล้วนะครับเพิ่นว่าผสมแล้วรายละเอียดต่างๆโทรไปสอบถามนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทงัวแม่สาวนะครับ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบ ลักษณะดีอยู่นะครับพี่น้องสนใจอยากสิได้งัวนะครับ ก็โทรไปเลยนะครับศูนย์ เก้า สาม หก ห้า แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่งนะครับซื้อตรงเขมราฐ ลักษณะดีอยู่นะครับงัวเพิ่นสีแดงหางยาว ถ่ายใหญ่อยู่นะครับ สมราคาอยู่ ต่อรองเอาแล้วกันนะครับพี่น้องหางกระงามอยู่คอขากระดำเอาสนใจโทรไปนะครับพี่น้อง